สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ โอ้หัวหน้าโจย เริ่มตะลุยป่าแล้วพี่น้อง นี่ครับตรงนี้ อ่าหัวหน้าโจยต้องโกยป่าออกเอาเอา เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เออโอ้โห รถแรงรถแรง อ้าว โอ้สายลุยสายลุยฮะ อ่ะเดี๋ยวลากป่าไปทางนู้นแล้ว เอาไปกองไว้ตรงไหน โอ้เราก็อยู่ไกลๆนิดหน่อยนะครับมันร้อนนะฮะ มันร้อน เฮ้ยตัว ตัวมิมนะว่าตัวมิมบินเต็มเลย โอ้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 ระวังกิ่งไม้ครับ งานแบบนี้ต้องยกให้ อ่าทางด้าน อ่าเจ้า cat เลยนะพี่น้องการตีป่าแบบนี้นี่เขาชอบเลยฮะ แต่ว่าหัวหน้าโจยไม่ชอบงานฝีมือนะครับ ชอบงานตีปงตีป่าอย่างเงี้ย ตะลุยลุยหน่อยครับลมต้นไม้อย่างงี้อ่ะ งานแบบนี้ของชอบของเขาครับ อากาศร้อนจริงฮะ เอาเจอต้นไม้ครับ ตอไม้ เออตัวอะไรนี่
ให้เป็นผืนตลปัด
เอาเดินดันเลยฮะเดินดันเลย อ้าวหัวหน้าช่วย มันไม่ใช่รถดันนี่นะ ตัวน่าจะเป็นตัวมิมครับบินเต็มเลย ตอมตอมรถแมคโครเต็มเลยนะครับนู่น โอ้ ปึ๊บโอ้ เจอเจอของแข็งเจอของแข็ง เจอสายลุยครับ สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลา อาสำหรับเจ้าแคทสามสองศูนย์ จะเที่ยงนะฮะโอนาจรจะพักเที่ยงหรือเปล่า โอ้ย น้ำเยอะครับพี่น้อง โอ้ ลอยแล้วครับ โอ้เจอตอไม้ใหญ่หรือเปล่า นี่ครับเอาไป กองกองไว้เผานะพี่น้องไว้เผา เพราะว่าตรงนี้ติดต้นยางพารานะครับ โอ้ นี่จะเอาป่านี่ลงครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับเจ้าแค่นี้เดี๋ยวชเวบมาครับ ไปนู่นนะครับเจ้าของคุมเลยนะ ว่าต้องเอาป่าข้างๆนี้ออกให้หมดครับโอ้ ระวังเด้อเนี่ยต้นเนี้ย ผมถึงนะ ปัว เรียบร้อย โอ้ สบายครับ งานตีป่าแบบนี้ครับของชอบเลย สำหรับเจ้าไขลานหรือว่าสาย โหดสามสองศูนย์ โล่งครับพี่น้อง อ่าอย่าอย่าว่าไปเอา ตอใหญ่ๆออกนะ หัว เรียบร้อยฮะ เกี่ยวออกให้หมดเลย ระวังนะหัวหน้าโจอย่าไปสวิงนะ เดี๋ยวไปเจอตอไม้ใหญ่ๆสุดเสร็จเลยนะ เบื้องสวิงแตกในงานเข้าใหญ่นะ ไปต่อเรื่อยๆครับพี่น้อง ตรงนี้ไม่น่าจะใช่นะ อ้าว อ๋อไม่ใช่ต้นยางเขาไหมเหรอหัวหน้าจรวย ระวังต้นยางเขาด้วยนะ อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยผมอันตรายตรงสวิงนี่นะฮะ สวิงกลัวเจอ อ่าตอไม้นะอันตรายเป็นเป็นเป็นที่อันตรายอย่างยิ่งเลยอ่าสำหรับการสวิงแล้วไปเจอตอไม้เฟืองสวิงอาจจะแตกได้ครับ นะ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 จรวยระวังนะครับ โอ้ นี่เตนเหรอ โอ้ เตนลามหรือเปล่าครับ ดินเต็มเลย โอ้ นี่บรรยากาศเย็นครับอยู่ ร่มป่ายางครับพี่น้อง ก็มาดูเจ้า cat สามสองศูนย์ อ่าตะลุยป่าครับ อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเที่ยงนะพี่น้องเที่ยง ก็ยังหัวหน้ารถไม่รู้จะจอดอ่าพักกินข้าวไหมแต่ว่าแกกินข้าวเมื่อไม่ไม่อ่าประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเช้า อ่ะนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ